นี่จะเป็นการเดินทางครั้งแรกของผมสำหรับการท่องเที่ยวในกลุ่มใหญ่ โดยรวมระยะทางทั้งหมดในทริปนี้น่าจะประมาณ 400-500 กิโลเมตร กิจกรรมที่จัดขึ้นโดยทางกลุ่ม Zontes Club Thailand และได้รับการสนับสนุนจากทาง Zontes ประเทศไทย นับว่าผมโชคดีที่ลงสมัครทัน จึงได้มาลองทริปนี้ โดยผมตัดสินใจเข้าร่วมทริปโดยมาสตาร์ทที่จุดเริ่มต้นที่ปั๊มปตท.กรุงเทพสุวินทวงศ์ขาเข้า
เราจะไปกระบินนะครับ จะพาทุกท่านไปบินเส้นนั้นเลยสองครับพี่ชาติครับ นะครับ เดี๋ยวตามเก็บแล้วพี่ คนที่สามพี่เป้ครับ โอ้ยโทษทีกลับไปที่เวโรนาเราจะรวมขบวน12เพื่อขี่ไปฟูจิฟูใจ
โดยเราเริ่มออกเดินทางเวลา 8 นาฬิกา จุดมุ่งหมายแรกที่เราต้องมุ่งหน้าไปคือปั๊มปตท.ทับลาน ระยะทางรวม 164 กิโลเมตรสำหรับที่หมายแรก ซึ่งตลอดการเดินทางเราจะมีทางพี่ๆมาเชล คอยขับควบคุมการเดินทางของขบวนตลอดเวลา ซึ่งพี่ๆเหล่านั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน พวกเขาคือกลุ่มคนที่สอนผมขับรถในหลักสูตรคอร์สขับขี่ปลอดภัยนั่นเอง และแน่นอนทุกการเดินทางของผมไม่เคยมีอะไร ราบรื่นเสมอ ซึ่งตัวผมเองก็ยังไม่รู้ว่าทำไมไมโครโฟนถึงเปิดไม่ติด ตลอดการเดินทาง ทุกแยกไฟแดง ผมจะมีปัญหากับไมค์ผมเสมอ แน่นอนครับ ผมลืมชาร์จแบตเตอรี่ของไมโครโฟน เราใช้ความเร็วค่อนข้างมากในการเดินทางไปสู่จุดหมายแรก ซึ่งมีระยะทางค่อนข้างไกล และยังมีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่มาจากฝั่งภาคอีสานที่ไปรอที่จุดนัดพบนั้นแล้ว ตอนนี้ผมเลิกสนใจไมโครโฟนของผมละ ผมได้แต่เสพบรรยากาศข้างทาง พร้อมกับบรรยากาศในการขับขี่ ช้าบ้างเร็วบ้างตามสไตล์ของผม แต่ก็ยังอยู่ในรูปขบวน และปัญหาใหม่ของผมก็เกิดขึ้นระหว่างทาง คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าแหลกท้ายของผม มันสั่นผิดปกติ ซึ่งปัญหานี้ทำให้ปัญหาไมโครโฟนของผมนั้นดูเล็กน้อยไปเลย เราเดินทางมาถึงจุดหมายแรกเวลา 10 นาฬิกา แน่นอนสิ่งแรกที่ผมต้องทำคือการแก้ไขปัญหาที่กวนใจผมตลอดการเดินทาง สรุปว่าน็อตยึดแหลกท้ายของผมได้หลุดหายไประหว่างทาง ก็ขอขอบคุณพี่ๆทาง Rider 89 ที่เข้ามาแก้ไขปัญหาชั่วคราวให้ผมก่อนนะครับ ไว้ถ้ามีโอกาสผมจะเข้าไปอุดหนุนแน่นอน ผมสัญญาครับ หลังจากนั้นเราได้ออกเดินทางจากจุดแรกไปยังสวนดอกไม้ฟูจิฟูใจ ตอนนี้สมาธิของผมไม่อยู่กับเนื้อกับตัว พะวงอยู่แต่ว่ากล่องท้ายจะหลุดจากรถเมื่อไหร่ ผมบอกเลยว่านี่เป็นเรื่องที่ทำให้ผมกังวลใจตลอดการเดินทางในทริปนี้เลยก็ว่าได้ แต่ก็นั่นแหละครับ เราต้องเชื่อมือช่างที่แก้ไขปัญหาให้เรา ผมเลยเลิกสนใจแล้วเดินทางต่อ แต่ผมก็เลือกเส้นทางที่เซฟที่สุด คือขับตามพี่มาเชลตลอด แล้วเราก็เดินทางมาถึงสวนดอกไม้ฟูจิฟูใจ ตอนนี้แดดร้อนมากๆนะครับ เวลาน่าจะเกือบเที่ยง ผมไม่ได้ลงไปถ่ายบริเวณสวนดอกไม้นะครับ ก็คิดว่ามาถ่ายรถเพื่อนๆน่าจะอยากดูมากกว่า ณ จุดนี้คือปักหมุดสุดท้ายที่ทุกคนจะต้องมารวมตัวกันนะครับ ฝั่งโซนภาคอีสานและลพบุรีสระบุรีก็มารวมเจอกันที่นี่นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเดินทางไปร้านอาหารนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่โซนเขาใหญ่ ทำให้ผมได้เสพกับบรรยากาศในการเดินทาง แบบจริงๆจังๆสักที ตอนนี้ผมก็ได้เจอกับกลุ่มน้องที่มาจากโซนลพบุรี ทำให้ผมไม่ต้องกังวลใจอะไรหากเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ตอนนี้ในหัวผมลืมไปหมดแล้วทั้งเรื่องไมโครโฟนและแหลกท้ายที่มีปัญหามาระหว่างทาง แล้วเราก็เดินทางมาถึงร้านอาหารกลางวัน ที่จะเป็นจุดพักของเราในวันนี้ เราอยู่กันที่ร้านอาหารครัวภูน้ำ หลังจากที่ขับรถกันมาเป็นระยะทางหลายร้อยกิโล แน่นอนทั้งคนและรถต้องได้รับการหยุดพักเป็นเรื่องธรรมดา ผมแอบตื่นเต้นและแอบดีใจเล็กน้อยที่พาตัวเองมาอยู่ในจุดนี้ได้ ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะได้ทำสิ่งที่เราไม่เคยทำได้สำเร็จไปอีกหนึ่งอย่าง นั่นคือการเดินทางด้วยรถ2ล้อเป็นระยะทางไกลๆ จนผมอดคิดไม่ได้ว่าหรือนี่คือมนต์เสน่ห์ของการเดินทางกันแน่ อันประกอบไปด้วยผู้คนและเหตุการณ์ระหว่างทางที่ทำให้เราได้พบได้เจอ และแน่นอนมีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย แต่สุดท้ายเราก็ผ่านมันมาได้ นี่ถือเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ผมได้พบเจอ และจะเตือนใจผมไปตลอดทุกครั้งที่ผมกลับมาดูคลิปนี้ ระหว่างที่ผมกำลังครุ่นคิด อาหารก็มาเสิร์ฟที่โต๊ะ และแน่นอนมื้อนี้ทาง Zontes ก็ดูแลเราดีอีกเช่นเคย
นะครับ นะครับ วันนี้ผมสั่งฮามูให้กินนะ
หลังจากเราทานอาหารเสร็จแน่นอนทุกคนก็พร้อมในการเดินทางในครั้งต่อไป ด้วยพลังงานที่เหลือล้น จนแทบจะเก็บไว้ไม่อยู่ ก่อนเราจะเดินทางก็ยังมีกิจกรรมดีๆ มีของรางวัลมาแจกให้กับผู้เข้าร่วมทุกท่าน ได้เล่นกันอย่างสนุกสนาน เราออกเดินทางจากร้านอาหารเพื่อมุ่งหน้าไปยังจุดหมายต่อไป และแน่นอนผมก็อดไม่ได้ที่จะชมบรรยากาศระหว่างทาง แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องดีนักในเมื่อเราขับรถเป็นขบวน เพราะไม่งั้นเราอาจจะจูบรถคันข้างหน้าได้ง่ายๆ แล้วเราก็มาถึงจุดหมายต่อไป ซึ่งตั้งอยู่บนภูเขา ซึ่งหลังจากนี้เราจะต้องเดินขึ้นไปอีกระยะทางประมาณ 300 เมตร บางคนก็ไม่ได้อยากเดิน เพราะว่ามันค่อนข้างไกลและชัน แต่ก็ช่วยไม่ได้ในเมื่อห้องน้ำอยู่ด้านบน กว่าจะเดินถึงผมคิดว่าอาหารที่กินมาน่าจะย่อยพอดี แต่คำว่าทางดีมีเซเว่นก็ไม่เกินจริงสำหรับวันนี้ คนจึงใช้คำว่าขอลองเสี่ยงชีวิตขึ้นมาดูแล้วกัน ที่นี่วัดป่าภูหายหลง หรือเดิม ชื่อว่าวัดภูเขากลอย ตั้งอยู่บนภูเขาหลง ซึ่งคำว่าวัดป่าภูหายหลง มีความหมายว่าดินแดนแห่งความหลุดพ้นจากความหลงทั้งปวง และในระหว่างทางผมก็ได้เจอกับอาจารย์ท่านหนึ่งกำลังนั่งวาดประติมากรรมอะไรสักอย่าง ผมเองก็ไม่เข้าใจจึงถามว่ามันคืออะไร แล้วเขาก็บอกกับผมว่าถ้าอยากเห็นของจริงให้เดินขึ้นไปด้านบน และแน่นอนผมก็ทำตามโดยไม่ขัดแม้แต่คำเดียว
พี่เชื่อไหมว่าผมเอาพระไปให้ที่บ้านเยอะมากนะ
สรุปเราเป็นอิสลามจริงป่ะ
ใช่
ถึงแล้ว
ผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมลืมไปหมดแล้ว ว่าผมขึ้นมาทำอะไร ในหัวผมตอนนี้ไม่มีความคิดอะไรอยู่เลย ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะภาพบรรยากาศที่อยู่ตรงหน้าของผมในตอนนี้ หรือเป็นเพราะความเหนื่อยของผมกันแน่ ผมเลยเดินทางลงมาจากยอดเขา โดยไม่ได้หาคำตอบ ที่พี่อาจารย์ท่านนั้นบอก จากนี้เราจะเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปยังจุดหมายต่อไป โดยทีมมาเชลก็ยัง standby รอพวกเราเช่นเคย
ก็ตอนนี้กำลังออกจากวัด ภูไหลหลงภูเขาหลงอะไรสักอย่างนะครับ จำไม่ได้ ก็หลังจากนี้น่าจะไป เส้นทางไปคาเฟ่นะครับ แต่เห็นบอกว่าระหว่างทาง บรรยากาศดีแล้วก็ วิวสวยนะครับก็ เดี๋ยวลองมาดู พอดีผมลืมชาร์จแบตเตอรี่ ไมโครโฟนนะครับ เพิ่งชาร์จใต้เบาะ ก็ลืมนึกไปเหมือนกันว่าตัวเองอ่ะรถ มีพอร์ตชาร์จ USB นะ <laughs> ก็เลยขับมาทั้งวันไม่ได้ชาร์จ มาคิดได้ตอนพักกลางวันนะที่ทานข้าวนะว่า รถเราก็มีพอร์ต USB ใต้เบาะนี่นะ ก็เลยชาร์จไมค์มาได้ เอาแค่พอใช้งานได้อยู่นะเพราะหลังจากนี้ก็น่าจะ เหลือจุดหมายเดียวแล้วครับเพราะว่า ไหว้พระกันเสร็จแล้วก็ น่าจะเข้าคาเฟ่ ก็ลืมเล่าให้ฟังนะครับก็วันนี้รถผมอ่ะ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยก็คือ ระหว่างที่เดินทางมาจากกรุงเทพอ่ะ พอดี ตัวแหลกท้ายอ่ะ น็อตมันคลายนะครับแล้วก็ตัวน็อตตัวยึดอ่ะมันหลุดหายไปเลยตัวหนึ่ง แล้วก็ พอไปถึงที่จุดแรก จุดพักครับก็ พี่ๆจากทางไรเดอร์89นะแล้วก็ ทาง สมาชิกกลุ่ม Zontes นะครับเขาก็มาช่วยกัน แก้ปัญหาให้ผมก่อนนะก็ผมใช้วิธีการ ถอด น็อตจากแผ่นป้ายทะเบียนนะเอามาติดไว้ก่อน แล้วก็ ขันยึดให้แน่นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ตัวน้ำยากันคลายนะ มันก็เลยเกิดปัญหานี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนก็ ติดตั้งแหลกท้ายก็อย่าลืมใช้ตัวกันคลายเนาะ เห็นพี่เขาบอกว่าถ้าเกิดใช้ให้แน่นหนาเนี่ยจริงๆควรจะมีตัวแหวนรองกันคลายหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ทาน้ำยากันคลายด้วยอีกหนึ่งชั้นนะ จะเซฟกว่าเพราะว่า ตัว 368G ครับท้ายจะค่อนข้างสั่นนะผมบอกก่อน Lago Di Khaoyai เหมือนผมเคยมาแล้วนะครับที่เนี่ย แต่ว่าตอนนั้นมาเอา รถยนต์มานะ
ก็ที่นี่คือ จุดสุดท้ายที่ของทริปนี้แล้วนะครับทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางด้วยกัน นะครับ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งมากว่า ครั้งหน้าจะมาร่วม เดินทางไปกับเราอีก นะครับกับ Zontes Club Thailand นะครับ ก็วันนี้ ทางทีมงานมาแชลทีมงานผมนะครับ ขาดตกบกพร่องหรือว่าเสียมารยาทใช้คำ พิสดารแปลกประหลาดจากมนุษย์ทั่วไป ก็ขอโทษ นะฮะ
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับลพบุรีนะครับ ก็คือแยกจาก ขบวน กลุ่มใหญ่นะ ก็มากัน4คันนะครับ น้องๆเป็นโซนลพบุรีนะครับ ก็เราต้องขับระมัดระวังมากขึ้นนะ เพราะว่าไม่ได้มากับขบวนนะ ไม่มีพี่ๆมาเชลคอย เก็บขบวนให้ คอย save เส้นทางให้นะครับ ก็มาถึงสระบุรีนะครับกำลัง จะเข้าลพบุรีนะ อีก น่าจะประมาณ40 โลนะ ตอนนี้สมาชิกก็เหลือ3คนแล้วนะ3คัน เหรอ ไปโดนตอนไหนไม่รู้ ก็ตอนนี้ก็มาถึง จังหวัดลพบุรีแล้วนะครับ ก็อีกไม่กี่กิโลก็จะถึงบ้านละ ระยะทางที่วิ่งมาทั้งหมดวันนี้ก็ตั้งแต่ผมออกจากลพบุรีนะครับ แล้วก็ เข้าทริปเนี่ย เป็นเสร็จก็ใช้700 โลนะ ตอนนี้ เลขไมล์รวมครับ 2,229 นะครับ ก็แยกย้ายกันกับ ทางน้องๆ Zontes โซนลพบุรีละ ก็สำหรับกิจกรรมวันนี้ผมว่า ถ้าใครชอบแนว ขับรถเที่ยวเล่นนะครับ แล้วก็ ได้ชมบรรยากาศได้มีกิจกรรมร่วมกันกับทางคลับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อรถอะไรก็ตามนะครับ มันก็เหมาะนะครับ เพราะว่า เราขับไปเนี่ย มี เจ้าหน้าที่ ที่รุ่น ที่เขาคอยโปรเทคเราด้วยเนาะ มีคนคอยคุมเส้นทาง มีคนคอยบล็อกขบวนนะครับ แล้วก็คอยให้สัญญาณกันตลอดเวลาขับขี่ ผมว่าก็ปลอดภัยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบไปแบบแนว meeting กลุ่มใหญ่ๆนะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็น ให้ดูแค่กิจกรรม ที่ทาง Zontes Thailand เขาจัดขึ้นเนาะ เผื่อว่าเพื่อนคนไหน ซื้อรถหรือว่า รับรถไปแล้วเนี่ย อยากจะ ไปร่วมกิจกรรมก็ลองติดตามรายละเอียดที่หน้าเพจของเขานะ คนรอไปร่วมกิจกรรมเยอะมากนะครับ ก็ติดตามหน้าเพจแล้วก็ลงสมัครให้ทันนะครับ เพราะว่าเต็มค่อนข้างเร็วนะ โอเคสำหรับผมก็เท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป ฝากรอชมได้นะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดถ้าเป็น อยากถ้ากดติดตามก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เพราะว่าคนที่เข้ามาดูคลิปผม 98% นะครับที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ขอกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ